ยอดคนสมองอัจฉริยะ ตอนที่ 32 ข้ามเวลากับยานล่องหน ขอบคุณครับพี่ หนูทานเลยนะคะ ตอนนี้หิวมากเลย บุษบาบอกแม่ที่อยู่ข้างๆ แม่ไปนั่งที่โต๊ะรอก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูไปเอาถ้วยกับข้าวเปล่ามาให้ แม่ชบาไม่พูดแต่พยักหน้าแล้วหันมาคุยกับนาที นาทีทานด้วยกันไหมลูก ไม่ล่ะครับผมเพิ่งทานก๋วยเตี๋ยวก่อนมานี่เอง เออใช่ ก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานอร่อยมากเลยนะ ขอบใจมากนะลูกที่เอาของอร่อยมาฝาก ไม่เป็นไรครับ บุษบายิ้มภูมิใจสายตามองพี่นาทีของนาง คุณพ่ออยู่ไหนแล้วล่ะ บุษบา แม่ตอบ พ่อออกไปซื้อของที่ตลาดไทยค่ะ ลูก พี่นาทีมีอะไรหรือเปล่าคะ พอดีพี่จะบอกพ่อว่าวันพรุ่งนี้พ่อจะไปเยี่ยมลุงโจอยู่หรือเปล่า ถ้าไปต้องอยู่ถึงเย็น เพราะพี่สุทินกับแฟนจะชวนหนูไปเที่ยวน้ำตกในแองการา พี่ก็เห็นด้วย เพราะว่ามะรืนหนูก็เปิดเทอมแล้ว บุษบาทำตาใสๆมองพี่นาทีของนาง ว้าว ได้ไปแล้ว หนูนึกว่าจะกลายเป็นงานล้ม เดี๋ยวหนูจะอธิบายให้พ่อฟังก็ได้ งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ อ๋อ โชคดีค่ะ ลูก บุษบาทำท่าจะลุกมาส่งถูกนาทีห้ามไว้ เลยพูดเบาๆออกไป ไปหลายคนเดี๋ยวคนอื่นสงสัย หนูทานเกาเหลาไปเถอะ ทางขึ้นยานอยู่ตรงระเบียงไม้นี่เอง มันก็ง่ายอย่างที่นาทีพูด เพราะมาคนเดียว หลบตัวนิดหน่อยก็หายวับไปได้เลย ไม่ต้องคอยพะวงอีกคนที่อยู่ข้างๆให้เป็นจุดสายตาคนอื่น เมื่อมาถึงที่บ้านก็เดินตรงไปที่ตู้เย็น เมื่อเปิดประตู โอ้ น้ำอะไรนี่ สีเหมือนน้ำชาเลยมีกลิ่นหอมด้วย เอ๋ นี่มันน้ำมะตูมไม่ใช่เหรอ นาทีเทใส่แก้ว พร้อมกับหยิบเค้กส้ม ใส่จานเล็กเดินไปที่ห้องนั่งเล่น นั่งทานพร้อมกับดูทีวีไปด้วย นาทีคิด ตั้งแต่ซื้อทีวีจอใหญ่นี้มา นี่ก็เพิ่งดูเป็นครั้งที่ 5 เท่านั้นเอง กลายเป็นของประดับไปแล้ว เทคโนโลยีเปลี่ยน ของบางอย่างก็กลายเป็นสิ่งไม่จำเป็น ดูไปเรื่อยเปลี่ยนช่องตลอด เมื่อเค้กทานหมด น้ำดื่มก็หมด ทีวีก็ปิดจึงเดินออกมา พบว่านฤมลยิ้มแป้นยืนอยู่ น้ำมะตูมอร่อยไหมคะ นฤมลทดลองต้มเมื่อเช้าค่ะ อร่อยและหอมมากนฤมล ขอบใจมากนะนฤมล นฤมลยิ้มด้วยความดีใจที่เจ้านายชม นาทีมองวันนี้นฤมลใส่ชุดสบายๆอยู่กับบ้าน เป็นกางเกงวอร์มสีน้ำเงินแถบขาว เสื้อยืดแขนสั้นสีขาว ผมที่ยาวสีดำสนิท ถูกมัดไว้เป็นจุกอยู่ข้างหลัง ทำให้เธอดูตัวเล็กแบบคนเอเชีย คล่องแคล่วปราดเปรียว แต่มีกำลังมากกว่าคนปกติถึง 50 เท่า ถ้าหากเธอใช้เต็มที่ ความเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย จึงได้หายห่วงอย่างแน่นอน เดี๋ยวฉันจะเข้าไปห้องทดลอง ทำอะไรเพิ่มเติมเข้าไปสักหน่อย นฤมลตอบว่า ค่ะ เจ้านาย นาทีอยู่ห้องทดลองเดินเข้าออก ไปกลับระหว่างยานบินปิกนิก เมื่อดูเวลายังพอมีเหลือ ได้เขียนโค้ดคำสั่งเครื่องพิมพ์ สร้างเสื้อโค้ทแจ็คเก็ตบาง ทอเส้นทองแดงผสมใยฝ้ายสังเคราะห์ ให้ขึ้นรูปเป็นเสื้อหลายขนาด จะได้ไว้ใส่ป้องกันความหนาว ทำต่อไปทำจนถึง1 ทุ่ม บอกกับนฤมลว่านฤมลช่วยดูเครื่องพิมพ์3มิติตรงนี้ด้วยนะ ฉันจะขึ้นไปข้างบนบ้าน ค่ะ เจ้านาย บุษบาโทรเข้ามาหา ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ พี่คะ พ่อบอกว่าพรุ่งนี้ไม่ไป พ่อบอกว่าจะช่วยแม่ซื้อของแห้งมาตุน วันมะรืนค่อยไปเยี่ยม เพราะป้าของแฟนลุงโจหายเป็นปกติแล้ว สามารถดูแลกันเองได้ อีกอย่างก็มีที่จ้างดูแลอยู่แล้ว พรุ่งนี้เราออกแต่เช้าไหมคะ กี่โมงกันดี 7:30ค่ะ โอเคครับ นาทีคุยกันกับคนรักจนถึง2 ทุ่ม เมื่อวางสายสุชินก็โทรมาพอดี เฮ้ยนาทีกูได้คุยกับยุพาแล้ว ยุพาบอกว่าโอเค พรุ่งนี้เช้าไปกินข้าวที่บ้านบุษบา นาทีพูด ไม่ได้คนเยอะเกิน ไปเวลาลงจากยานคนอื่นจะเห็น ที่หลังบ้านเขากำลังเร่งทำรั้วกันอยู่ เราไปหาอะไรทานที่ไหนก็ได้ เราจะรับบุษบาไปก่อน ถึงจะไปรับนายอีกที ก่อน8 โมงเช้าแล้วกันนะ ตูดตูด อ้าว มันทำอีกแล้ววางสายหน้าตาเฉย สุชินโวยวายเสียงดัง ยุพาพูดขึ้นว่า พี่เขาอาจจะติดธุระอย่างอื่นอยู่ก็ได้ ใช่แล้วนาทีกำลังยุ่ง เพราะว่าใกล้จะถึง3 ทุ่ม ต้องทำการรีเซ็ตระบบ ก่อนที่จะกด shutdown ปิดเครื่อง เพื่อจากไปอาบน้ำเข้านอน ถ้าไม่ทำอย่างนี้การคุยกับสุชินยิ่งนานมากขึ้น หาจุดจบไม่เจอเลยล่ะ ก่อนขึ้นไปนอนนาทีพูดขึ้นว่านฤมล7 โมงเช้าช่วยปลุกฉันด้วยนะ ค่ะ เจ้านาย ค่ำคืนนี้ทุกคนต่างมีความสุขที่จะได้ไปเที่ยวในที่ต่างแดน ถ้าหากไม่มีนาทีพาไป คงหาโอกาสไปเที่ยวไม่มีแน่นอน สุชินถึงกับคิดวางแผนการเดินทาง พูดกับยุพาว่าเราไปกินอาหารทะเลตอนเช้าที่ใต้กันก่อน แล้วค่อยเดินทางไปเที่ยว น้ำตกไนแอการา สุชินถามแฟน แล้วเสื้อกันหนาวยุพาซื้อไว้ให้พี่หรือเปล่า ซื้อแล้วพาเช็คข้อมูลทุกอย่างก่อนไป นอนเถอะพี่รู้สึกจะตื่นเต้นเกินไปแล้วนะคะ ครับครับนอนแล้วจ้าเมียจ๋า ทุกคนตื่นเต้นเป็นเรื่องธรรมดา แต่สำหรับนาที นอนหลับไปตั้งแต่3 ทุ่มไปแล้ว ในเวลาเช้า เจ้านายคะ เวลา7 โมงแล้วค่ะ เสื้อผ้าของเจ้านาย นฤมลเตรียมไว้ที่ปลายเตียงนะคะ ส่วนเสื้อทำความร้อน4 ตัว ที่ทำเมื่อวานนฤมลใส่กระเป๋าเป้ วางไว้ข้างล่างที่โต๊ะทานข้าว ขนมปังทาแยมส้มก็อยู่บนโต๊ะเหมือนกัน เจ้านายทานรองท้องก่อนนะคะ แค่แผ่นเดียวเองค่ะ เผื่อท้องไปทานข้าวกับนายหญิง นาทีหันขวับมามองนฤมล เมื่อกี้นฤมลพูดว่าอะไรนะ พูดว่านายหญิงไงคะ โอ้โห นฤมลเตรียมตัวเรียกตอนนี้เลยหรือ แหม นฤมลก็ต้องหัดเรียกตั้งแต่ตอนนี้สิคะ เมื่อนายหญิงเข้ามาจะได้คล่องปาก ร้ายจริงๆเลยนะ นฤมลเนี่ย นฤมลลงไปข้างล่างก่อนนะคะ ไม่นานนาทีก็เดินลงมา เดินเข้าไปห้องทานอาหาร หยิบขนมปังใส่ปาก พร้อมกับสะพายกระเป๋าเป้ เดินไปที่ยานบินปิกนิก เพียงแค่ขึ้นยานย่อยร่างกับเก้าอี้นักบิน ก็พร้อมเดินทางได้ทันที เพราะนฤมลได้เตรียมระบบเส้นทางไว้รอเรียบร้อย ด้วยความไวกว่าแสง ก็มาลอยลำอยู่เหนือจุดเดิม ที่เป็นระเบียงไม้ ก็เห็นบุษบายืนรออยู่ก่อนแล้ว นาทีลงไปสวัสดีพ่อกับแม่แล้ว ถึงจะพาบุษบาขึ้นเครื่อง ไปรับสุชินกับแฟน เมื่อมาถึงไม่เห็นสุชิน จึงโทรหา เฮ้ย นายอยู่ไหนวะ อยู่หน้าโรงพยาบาล เราไม่รู้ว่านายจะจอดตรงไหน ก็เลยยืนรอกับยุพาตรงนี้ อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราหาที่จอดลับตาคนนาทีไปจอดที่ลานจอดรถตู้ที่มีอยู่เต็มก็เป็นที่บังตาก่อนขึ้นได้เป็นอย่างดี ถึงได้โทรบอกสุชินเดินมาเมื่อเจอสุชินก็บ่นออกมาเครื่องบินของนายนี่มันเร็วก็จริงแต่มันช้าตรงหาที่ขึ้นนี่แหละนาทีพูดถ้าขึ้นเร็วแล้วถึงช้าจะเอาแบบนั้นไหมล่ะไม่เอาโว้ยแล้วเองจะบ่นทำไมฮ่าฮ่าฮ่าไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนที่ขึ้นยานบินสามารถทำเองรัดเข็มขัดกับเก้าอี้เพื่อย่อยร่างได้แล้วไม่ต้องให้นาทีมาเสียเวลาอีกก่อนขึ้นสุชินพูดว่าอยากกินข้าวเช้าเป็นอาหารทะเลอยากกินของสดสดพาไปหน่อยสิเพื่อนรักนาทีถึงขนลุกเมื่อได้ยินคำพูดแสนหวานของสุชิน งั้นไปร้านริมชายฝั่งชาวเลแล้วกันเราเคยไปบ่อยช่วงก่อนช่วงเช้าประมงชาวบ้านจะนำสัตว์ทะเลมาขายให้ร้านนี้มีทุกอย่างรับรองสดอย่างที่นายต้องการ ดีๆเราไปกันเลยแค่พูดก็หิวแล้วว่ะนาทียิ้มมองหน้าบุษบาบุษบาก็มองหน้านาทีแล้วยิ้มทั้งสองต่างเข้าใจกันดีเพราะตลกกับคำพูดของสุชินส่วนยุพาถึงจะอยากกินแต่ก็รู้สึกเขินอายแทนแฟนตัวเองที่แสดงความอยากออกมาอย่างไม่รู้สึกเขินนาทีพูดเดี๋ยวนะขอเช็คเส้นทางเก่าแป๊บหนึ่งอาจเจอแล้วพร้อมแล้วนะไปกันเลยสิ้นเสียงของนาทียานปิกนิกก็มาโผล่ตรงบนหลังคาที่ด้านล่างเป็นผนังทึบทุกคนลงไม่ต้องกลัวใครมองเห็นเข้าร้านไปก็พอดีได้เห็นชาวบ้านเอาของทะเลมาชั่งขายหน้าร้านสุชินเดินไปที่โต๊ะเมื่อคนรับออเดอร์เดินเข้ามาน้องเอาปูตัวใหญ่ๆนึ่ง4ตัวปลาหมึกไข่น้ำดำนึ่งปลากระพงหอยตลับผัดชาเอาข้าวเปล่า4เอ้ยเอา1โถไปเลยแล้วหันมาถามนาทีอ้าวอยากกินอะไรก็สั่งเลยก็นายสั่งจนเต็มโต๊ะไปแล้วจะให้สั่งอะไรอีกล่ะเดี๋ยวก็ทานไม่หมดกันหรอกหมดตอนนี้กินช้างทั้งตัวยังได้เอาแล้วแต่นายทุกคนมองหน้ากันแล้วก็หัวเราะฮ่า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  ลืมไปเอาน้ำอะไรกันดีนาทีพูดบุตรดื่มน้ำอะไรครับน้ำเปล่าค่ะพี่งั้นเราก็เอาน้ำเปล่าเหมือนกันพาก็น้ำเปล่าค่ะอ้าวมีเราคนเดียวที่สั่งน้ำแดงก็ไม่เห็นเป็นไรนี่หว่าใครอยากดื่มอะไรก็สั่งอย่างนั้นสิไม่มีใครไปบังคับกันนี่ เราลืมไปเดี๋ยวเอาเสื้อทำความร้อนไปใส่ด้วยนะเพราะว่าที่เราไปอากาศมันเย็นมากเดี๋ยวเราไปเอามาให้สวมทับกับเสื้อผ้าตอนนี้ได้เลยช่วงที่นาทีหายไปสักพักอาหารก็เริ่มทยอยเข้ามาทันทีเพราะว่าเป็นช่วงเช้าเลยไม่มีแขกโต๊ะอื่นนาทีกลับมาโอ้มาเต็มโต๊ะเลยอาหารเร็วใช่ไหมล่ะแต่ถ้ามาตอนเที่ยงไม่ได้เป็นอย่างนี้นะรวมถึงตอนเย็นด้วยยิ่งหนักกว่าเดิมอีกสุชินพูดว่าโอ้โหปูตัวใหญ่มากนาทีแซวแกะเลยจะรออะไรนาทีพูดพร้อมกับแกะปูหักกล้ามดึงไส้ในที่เป็นเนื้อให้กับบุษบาแตกต่างกับสุชินที่ต้องให้ยุพาแกะความชำนาญของนาทีเรื่องการแกะปู ถือว่าเข้าขั้นระดับผู้เชี่ยวชาญ สุชินมองตาค้าง มันง่ายขนาดนั้นเลยหรือวะ ง่ายสิปูสดนึ่งไม่นานมาก ทำให้เนื้อมันร่อนออกจากกระดอง แค่หักหัวดึงท้ายมันก็หลุดออกมา จับปูให้แน่นๆแล้วฉีกออกมาเป็นเส้น ถ้าจับหลวมโอกาสที่มันจะบาดมือมีสูง ทดลองทำเองดูบ้างสิ แล้วนายจะสนุกกับมัน สุชินหยิบเนื้อปูขึ้นมาลองทำบ้าง ไม่นานก็จับวางที่เดิม แล้วพูดว่า โอ๊ย มันลำบากเหลือเกินกินยากกินเย็น แล้วจะสั่งมาทำไมวะ แป๊บเดียวเศษปูก็กองเต็ม ส่วนเนื้อปูก็มาอยู่ในจานของบุษบา แล้วถึงได้เริ่มแกะให้ตัวเองบ้าง สุชินพูดขึ้นอีก นั่นไงลืมสั่งกุ้งอบ ยุพาพูด กินอิ่มแล้วพี่เพิ่งนึกขึ้นมาได้ พี่ชินนี่เหลือเกินไปแล้วนะ นาทีพูด พอเหอะ ตอนเย็นขากลับ ค่อยแวะมาซื้อก็แล้วกัน พูดเสร็จสายตาก็มองไปทางบุษบา ความหมายก็คือซื้อไปฝากพ่อกับแม่ เรียกเด็กมาเก็บตังค์เถอะ จะได้รีบไปเที่ยว ก่อนไปเอาเสื้อไปใส่กันเถอะ ก่อนที่จะขึ้นยานปิกนิก หาเครื่องบินของนายมีชื่อว่ายานปิกนิก เออสิ ทำไมเหรอ ก็เอาไว้ไปเที่ยวนี่นา ชื่อมันก็เหมาะดีแล้ว ความลับของยานปิกนิก มันสามารถทำเป็นเตียงนอนได้ด้วยนะ เฮ้ย จริงดิ อย่าคิดนะว่าจะมานอนข้างเราอีก แต่สายตาของบุษบากลับมองนาทีตาแป๋ว นาทีโทรเข้าสมองของบุษบา แล้วพูดว่า อย่าใช้สายตาอย่างนั้นพี่รู้นะ ไม่กลัวพี่กลายเป็นเสือเหรอ เดี๋ยวมันลืมตัวขย้ำลูกกวางจะทำยังไง ก็บุษบาอยากนอนบ้างนี่ ถ้านอนคนเดียวก็คงไม่กล้าอีกละ ต้องมีพี่อยู่ข้างๆถึงจะอบอุ่น แต่มันไม่ปลอดภัยเลยนะ โอ๊ย หนูไม่กลัวเสืออย่างพี่หรอกค่ะ ถ้าเป็นเสือตัวนี้หนูยอมทันทีเลยค่ะ ทำเอานาทีถึงกับหน้าแดง นะพี่นะ วันอาทิตย์หน้านะคะ ที่เกาะเก่าของพวกเรา เอาได้ได้ครับ พี่ก็พูดให้เต็มปากหน่อยสิ เหมือนกับขอไปทีอย่างนั้นเลย เดี๋ยวพ่อแม่จะว่าเอานะ มันไม่ดี ดีสิคะ แม่ไม่ว่าอะไรหรอก เอางี้หนูลองไปถามแม่ดูก่อน ว่าอนุญาตให้มาค้างคืน2คนหรือเปล่า บุษบายิ้มอย่างมีเล่ห์ในทำให้นาทีขนลุก สุชินพูด ไปกันได้แล้ว นาทีหันหน้ามาหาสุชินก็พบว่าโต๊ะของยุพาว่างอยู่ มองเลยผ่านไปถึงได้เห็นยุพากำลังสแกน QR Code ผ่านมือถือเพื่อจ่ายเงิน ระหว่างที่เดินคุยกันไปอยู่นั้น สุชินพูดขึ้นว่า โอ้โห มันอร่อยมากเลยนะ ข้าคิดว่ามันอร่อยกว่า ร้านอาหารคราวที่แล้วอีก แถมยังถูกกว่าด้วยนะ วันหลังพามากินอีกได้หรือเปล่าว่าเพื่อนรัก เออได้ได้ ถึงแล้วค่อยๆขึ้นไปทีละคน แล้วบันไดมันอยู่ตรงไหน เออลืมเปิดโหมดให้เห็น วันหลังจะทำเป็นโหมดย้ายตัวตน จะได้ไปแอบอยู่ที่ไหนก็ขึ้นได้ แล้วยังไม่ต้องเสียเวลาเดินขึ้น เอาไว้คราวหน้าก็แล้วกัน พร้อมหรือยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเข็มขัดมันรัดพุง นาทีพูด กดปุ่มตรงกลางเข็มขัดเพื่อรีเซ็ต มันจะกลับอยู่สถานะเดิม แล้วค่อยเอามารัดใหม่ มันจะปรับให้เอง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ทำเสร็จแล้ว นายออกเดินทางได้ โอเค งั้นขอตั้งค่าเวลาก่อนนะ แค่แป๊บเดียวเท่านั้น โอเคเสร็จแล้ว ไปละนะสิ้นเสียง ภาพที่เห็นก็คือสายน้ำที่ตกลงมา ล้อมรอบตัวยานบิน มีละอองหมอกที่ลอยอยู่เต็มไปหมด เมื่อมองแหงนขึ้นข้างบน ก็เห็นขอบของสายน้ำที่ไหลลงมา โอ้โห มันอลังการขนาดนี้เลยหรือว่าเนี่ย นี่เราลอยอยู่เหนือผิวน้ำใช่ไหมนาที เออใช่ มุมนี้ไม่มีใครเคยมองเห็นมาก่อนเลยนะ เราเลยอยากให้เห็นก่อนที่จะไปเดินร่วมกับคนอื่น ที่อยู่ด้านบนที่เป็นถนน ยานบินลอยตัวในโหมดล่องหน จนได้เวลามาจอดในที่ลับตาคน ถึงได้เดินปะปนกับคนทั่วไป สุชินกับยุพาต่างถ่ายรูปกันใหญ่ แทบจะทุกที่ที่หันหน้าไป ก็เป็นสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจไปเสียทุกสิ่ง เสื้อผ้าที่สวมก็ดูคล้ายๆกลับนักท่องเที่ยวคนอื่น ถ้ามองให้ดีจะรู้ว่าความหนาน้อยกว่ามาก แต่ก็ไม่ทำให้รู้สึกว่าหนาวเลย พี่ๆคะ เราไปถ่ายรูป ตรงที่จุดพิกัดเช็คอินกันเถอะ ยุพาพอรู้ดีว่าตัวเองทำไมไม่หนาว ทั้งที่นักท่องเที่ยวคนอื่นใส่เสื้อผ้ากันอย่างหนา เลยเดินไปดูที่วัดอุณหภูมิดิจิตอลเพื่อจะถ่ายภาพเพื่อเป็นหลักฐาน แต่ก็ต้องแปลกใจเพราะวันที่ไม่ตรงกัน มันเป็นของวันพรุ่งนี้ เมื่อดูโทรศัพท์ของตัวเองก็เป็นวันนี้เหมือนกัน เธอจำได้ดีก่อนมา เธอยังเช็คการจ่ายเงินรายวัน ก็เลยถามสามี พี่ชินวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันศุกร์ที่ 28 ครับ เอาล่ะสิยุพาถึงกับทำหน้างงเลยคิดว่าวันที่ในเครื่องบอกอุณหภูมิมันผิด ความผิดปกตินี้ก็ยังเกิดคำถามจากปากของบุษบาอีกครั้ง ที่เอ่ยถามแบบสุขุม พี่นาทีคะ ปกติถ้าประเทศเราเป็นกลางวัน ที่นี่ต้องเป็นกลางคืนใช่ไหมคะนาทีจ้องมองบุษบาแล้วคิดในใจ โอ้โห สาวน้อยคนนี้ฉลาดเป็นกรดเลยจริงๆ ถามตรงจุดเสียด้วย และคำถามของบุษบาก็ทำให้ทุกคนสนใจ แฮะแฮะ พี่เร่งเวลาข้ามไปข้างหน้า อีก 12 ชั่วโมงนะครับ สุชินถึงกับอุทานออกมา มึงมาในอนาคต นาทีผงกหัว มึงมันไม่ใช่คนแล้ว พระเจ้ายังทำไม่ได้ ก็มันทำได้แล้วนี่หว่า ถ้าไม่ทำอย่างนี้มันจะมาเที่ยวกันได้ยังไง เอาเหอะอย่าไปสนใจมัน มาเที่ยวแล้วก็ให้สนุกไปเลย ในขณะนาทีพูด บุษบาก็เข้ามากอดแขนนาที แล้วเขย่งปลายเท้าขึ้นหอมแก้มหนึ่งที บอกว่าพี่นาทีของหนูเก่งที่สุดเลยค่ะ โดยที่ทำต่อหน้าสุชินกับแฟน ทำให้ทั้งคู่ถึงกับตกตะลึง พานคิดไปว่า คู่นี้เขาไปถึงไหนกันแล้วเนี่ย สุชินถึงกับเดินมาสะกิดแล้วพูด ไอ้เสือ ร้ายจริงๆนะมึง เฮ้ยเฮ้ย อย่าคิดอย่างนั้นนะเว้ย ในขณะที่สุชินหยอกเล่นกับพี่นาที ยุพาข้องใจถึงความสามารถที่ยิ่งใหญ่ของพี่นาที ว่าทำไมถึงเก่งเกินมนุษย์ขนาดนี้ ในเมื่อไปข้างหน้าได้คิดว่าคงย้อนถอยหลังได้เหมือนกัน พี่เขาต้องเป็นพระเจ้าแน่ๆ พี่ชินโชคดีที่ได้เป็นเพื่อนกับพี่ที สุชินพูด มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันเถอะ นาทีเดินไปหานักท่องเที่ยวด้วยกัน ที่เดินอยู่คนเดียวรูปร่างตัวเล็ก ใบหน้าทรงรีทำให้รู้ว่าเป็นคนผอม คุยอยู่แป๊บหนึ่งเขาก็มาถ่ายรูปให้ โดยที่ไม่ได้อิดออดแม้แต่นิดเดียว ถ่ายให้หลายภาพจนกลุ่มนาทีพอใจ ถึงได้เดินจากไปรับไว้เพียงแค่คำขอบคุณ แต่การกระทำของเขานาทีกลับจดจำน้ำใจครั้งนี้นฤมลค่ะเจ้านาย ช่วยหาที่อยู่ของผู้ชายเอเชียคนนี้ให้หน่อย ฉันจะส่งความขอบคุณไปให้เขา ทำไมหรือคะเจ้านาย ไม่รู้สิฉันมีความรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้น่าสงสาร เราหิวข้าวแล้วว่ะนาทีบอก ด้านโน้นมีร้านขายเบอร์เกอร์ เราไปสั่งซื้อกันเถอะ บุษบาคงเดินเกี่ยวแขนพี่นาทีของนางอยู่ตลอด ส่วนนาทีก็มีความสุขซาบซ่าอยู่ในใจ เมื่อมาถึงร้านนาทีพูดภาษาอังกฤษเก่งกว่าใคร จึงได้สั่งให้กับทุกคนเมื่อกำลังจะอ้าปากพูด พนักงานที่ขายกลับกลายเป็นชายหนุ่มเมื่อกี้ เอ๋ คุณเป็นพนักงานขายที่นี่ ใช่ฉันมาทำงานพิเศษ 2 วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น คุณจะเอาเบอร์เกอร์แบบไหน มีไก่ มีหมูและเนื้อ เบอร์เกอร์หมูสับทั้ง4ชิ้นเลย คุณเป็นคนประเทศไหน ฉันอยู่ไทยแลนด์ โอ เพื่อนฉันก็เป็นคนไทยแลนด์ ฉันเป็นคนฟิลิปปินส์ โอเคเสร็จแล้ว ขอบคุณมาก ขอบคุณ นาทีหยิบถุงหันกลับมายื่นให้กับสุชิน เบอร์เกอร์หมูสับเหมือนกันทั้งหมด สุชินเดินไปที่โต๊ะที่ยุพากับบุษบานั่งอยู่ ในเวลานั้นเองนฤมลก็ติดต่อเข้ามา ทราบแล้วค่ะ เจ้านาย เป็นคนฟิลิปปินส์ มีชื่อว่าบารอน พ่อแม่ส่งมาเรียน แต่ตอนนี้ขาดการติดต่อจากทางบ้าน เพราะว่าครอบครัวประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทั้งหมด ทำให้เขาอยู่ครบ 5 ปี ตอนนี้กลายเป็นคนหนีวีซ่ามาเกือบ 3 ปีแล้วค่ะ เงินในบัญชีของเขาไม่มีติด เคลื่อนไหวอยู่แค่อาทิตย์ละ 120 ดอลลาร์ หาใช้จ่ายอาทิตย์ละ 120 ดอล เขาอยู่ได้ยังไง แค่ขนมปังฮอทดอกก็2 ดอลไปแล้ว เขากินวันละชิ้นยังไม่พอด้วยซ้ำ ทดคิด ต้องสู้ชีวิตขนาดไหน ถึงจะรอดมาถึงตอนนี้ นฤมล ค่ะ เจ้านาย โอนเงินเข้าบัญชีของเขา 5 ล้าน ค่ะ เจ้านาย นาทีคุยเสร็จก็ยังคงทานเบอร์เกอร์ต่อไปจนหมด ถึงได้บอกว่าจะไปเอาน้ำขวดมาให้ แล้วเดินไปที่เคาน์เตอร์ขายฮอทดอก ก็พบกับชายคนเดิม เอาน้ำให้ผมหน่อย2 ขวด อ๋อได้ครับ เมื่อหยิบขวดน้ำแล้วจ่ายเงิน จังหวะที่บารอนเอื้อมมือมาจับเงิน นาทีพูดเบาๆได้ยินเพียงแค่2คนว่า ผมโอนเงิน 160,000 ดอลลาร์เข้าบัญชีของคุณบารอน เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจแล้วนะ พูดเสร็จนาทีก็เดินจากไป บารอนคิดเขารู้จักชื่อของฉันได้ยังไง แต่ก็ยังไม่ได้ให้ความสนใจเท่าไหร่ เพราะช่วงนั้นมีลูกค้าเข้ามาต่อคิว จนทั้งหมดได้จากไปพร้อมกับลูกค้า จึงมีเวลาหยิบมือถือขึ้นมาดู แล้วเปิดเข้าไปดูในบัญชีเล่นๆ ยังนึกว่าใครกันจะบ้าให้เงินขนาดนี้ คงล้อเล่นกันแค่นั้นแหละ แต่เมื่อเห็นตัวเลขครั้งแรกยังตกใจ นี่มันเงิน 160,000 ดอลลาร์เลยนะ มันคือของจริงใช่ไหมนี่ บารอนใช้นิ้วมือหยิกแขนตัวเองรู้สึกเจ็บ อ้าว นี่มันไม่ใช่ความฝัน มันคือความจริง พี่ชายคนนั้นใจดีเหลือเกิน แต่เอ๊ะ เขารู้จักบัญชีของเราและชื่อของเราได้ยังไง บารอนวิ่งออกไปตามหาจนทั่ว เพื่อไต่ถามก็ไม่เจอเสียแล้ว ทิ้งความดีใจไว้ให้กับเขา ถึงแม้ตอนนี้หิมะเริ่มตกความหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั่ว แต่ในหัวใจของบารอนกลับอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก เขาเคยคิดว่าคงไม่เหลือชีวิตรอด จากฤดูนี้ไปแล้วเสียอีก แต่โชคชะตาได้ให้เขาพบกับพี่ชายที่ช่วยชีวิต ในเวลานี้ทั้งหมดก็อยู่ในยานบินปิกนิก นาทีพูดขึ้นว่า เดี๋ยวพี่ชดเชยคืนนั้นให้นะ แล้วก็หันหน้ามองบุษบา คราวที่แล้วพี่ยังไม่ได้ติดตั้งระบบย้อนเวลา เพราะมันเคยเสียหายมาก่อน วันนี้จะขอแก้ตัวนะครับ บุษบายิ้มขอบคุณ ไม่กล้าเอ่ยขออะไรมากกว่านี้อีกแล้ว ที่พี่นาทีของเธอให้มามันมากเกินกว่าให้ไปเยอะ ในเวลาไม่นานก็มาโผล่กลางหมู่บ้านเอสกิโม สุชินพูดออกมาทันที เฮ้ย นาทีพามาผิดที่หรือเปล่า ไม่เห็นมีบ้านน้ำแข็งเลย มีแต่เขาทำไว้โชว์อยู่ด้านหน้าโน่น ที่นี่เป็นบ้านอยู่อาศัย ใครมันจะยอมหนาวไปอยู่อย่างนั้น ในเมื่อมีสิ่งอบอุ่นที่ดีกว่าเก่า อยากลงไปหรือเปล่า ไปสิ แล้วสาวๆอยากลงไหมครับ ลงค่ะพี่ โอเค เดี๋ยวเราเอาเครื่องไปจอด แล้วเดินตามนักท่องเที่ยวกันนะ สุชินกับยุพาหัวเราะเอิกอากชอบใจ ถ่ายรูปกันอุตลุดแทบจะทุกซอกทุกมุม ยุพาหันหน้ามาถามบุษบา น้องบุตรไม่ถ่ายรูปเก็บไว้บ้างเลยเหรอ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ พี่บุตรไม่ได้เอามือถือมา งั้นพี่ถ่ายให้เอาไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ วันหลังเราก็มาอีกได้ ทำให้ยุพาคิดได้ว่า เออจริงของน้องเขาพูด เราสามารถมาตอนไหนก็ได้นี่นา เที่ยวเล่นจนถึงตอนเย็นถึงได้กลับ ก่อนเดินทางนาทีปรับเวลาย้อนหลัง 12 ชั่วโมง เพื่อให้เป็นตอนเย็นของเมื่อวาน เมื่อเครื่องมาจอดที่เดิมแต่เป็นช่วงเวลาต่างกัน อ้าว นี่มันร้านเดิมตอนเช้าไม่ใช่เหรอ แล้วนายไม่หิวเหรอ หรือว่าจะเปลี่ยนร้านไปทานที่อื่น สุชินมองหน้ายุพา แต่ทุกคนแสดงอาการว่าเลือกร้านนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าร้านนี้แหละจะเปลี่ยนใจให้โง่เหรอ เมนูถูกสั่งเหมือนเดิมเพิ่มกุ้งเข้ามา และมีสั่งพิเศษเป็นของฝากอีกด้วย เมื่อกลับคราวนี้ในพุงเต็มไปด้วยอาหาร แต่สุชินไม่มีของฝาก ป้องกันการตอบคำถามจากป้า ยานปิกนิกส่งสุชินกับแฟนลงก่อน กลับมาส่งบุษบายานบินได้จอดที่หลังบ้าน ตอนนี้ช่างทำรั้วได้กลับไปหมดแล้ว นาทียกกล่องอาหารลงมา ในกล่องมีปูทะเล กุ้งตัวใหญ่และปลาหมึกสดอยู่เต็ม บุษบาเดินเข้ามาก่อน พูดเสียงดัง ให้แม่กับพ่อได้ยินว่ากลับมาแล้ว พี่นาทีเอาอาหารทะเลมาฝากค่ะแม่ สดมากเลยนะ พูดจบก็เห็นนาทีอุ้มกล่องโฟมเข้ามา แล้ววางบนพื้นปากประตูห้องครัว แล้วบอกพ่อกับแม่ว่าเดี๋ยวผมขอตัวกลับเลยนะครับ เพราะมีธุระรออยู่ อ้าวไม่ทานข้าวกันก่อนหรือลูก ทานมากันแล้วครับ อ๋อ โชคดีค่ะลูก นาทีกลับมาถึงบ้านติดต่อกับอเล็กซ์ บอกที่อยู่พิกัดและชื่อของเด็กหนุ่ม ช่วยให้สัญชาติและให้งานเขาทำ ตรงไหนก็ได้ที่เขาอยากทำ แต่ต้องให้ไปในวันพรุ่งนี้ตอนเย็น อเล็กซ์ได้อ่านข้อความจากพระเจ้าของเขา แน่นอน อเล็กซ์จะปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด ไม่กล้าทำนอกเหนือจากคำสั่งเด็ดขาด เพราะเชื่อว่าถ้าทำนอกลู่นอกทาง ท่านผู้นั้นรู้ได้ทันที เช้านี้นาทีส่งพ่อไปหาเพื่อนที่โรงพยาบาล ก็เจอลุงโจขึ้นมาอยู่บนตึกชั้น 5 ห้องพิเศษเรียบร้อยแล้ว อยู่คุยกันจนถึงเที่ยงก็กลับมาร้านอาหาร ส่วนนาทีก็กลับมาที่บ้าน เพื่อปรับเปลี่ยนระบบขึ้นลงของยานปิกนิก นาทีทำจนถึงค่ำได้ดูนาฬิกา แล้วส่งข้อความไปถามอเล็กซ์ เจอเด็กคนที่ชื่อบารอนหรือยัง เจอแล้วครับ ท่านช่วยดูแลเขาด้วยนะ ครับท่าน เป็นการติดต่อเพียงสั้นๆ แต่เป็นคำตอบที่ยิ่งใหญ่สำหรับอเล็กซ์ เพราะคำพูดของบารอน เจอพี่ชายคนนั้นเมื่อตอนกลางวัน แล้วทำไมท่านถึงติดต่อเขาเมื่อวานตอนเย็น คำตอบมีอยู่ในใจแล้วตอนนี้ ท่านผู้นั้นสามารถท่องกาลเวลาได้ อเล็กซ์พูดกับบารอนว่านายนี่มันมีบุญมากเลยนะ คนทั่วโลกอยากเจอท่าน ไม่มีใครเคยเห็นแต่ท่านกลับคุยกับเธอ รู้หรือไม่ท่านผู้นั่นคือพระเจ้านะ จบตอนที่ 32 ข้ามเวลากับยานล่องหน ขอบคุณที่รับฟังนะคะ